ดาบตำรวจวิชิตดอนกวนเจ้าครับตำรวจกองพัน3บกปตส อายุ 48 ปีครับ การทำงานไม่มีเวลาตายตัวครับเรารับผิดชอบอย่างจังหวัดมหาสารคามเงี้ยเราก็จะนัดกันออกตรวจส่วนมากก็จะได้สายเช้าเราก็ไปนาก่อนหรือฉีดพ่นยาก่อนค่อยไปหลังจากทำงานกลับมาก็มาพ่นยาอีกได้อีกครับ คือเมื่อก่อนเราไม่เคยทำหรอกเราเพิ่งให้เขาเช่าทำเราเห็นเขาทำแล้วมันไม่ได้ผลหญ้าเยอะเราก็เลยคิดว่าเราก็ว่างอยากจะทำเองครับก็เลยลองทำเองซื้ออุปกรณ์ลองทำเองครับ หว่านครั้งแรกนี่เมื่อเดือนธันวาปี 66 หลังจากน้ำลดก็หว่านเลยครับ นาปีนี่หว่านธรรมดาไม่หวังผลครับเพราะน้ำมันท่วมทุกปีก็เลยทำนาปังครับ ก่อนใช้โดรนเกษตรเราก็จะใช้เป็นถังพ่นยาถังหว่านข้าวสะพายหลังเป้นะครับ หนักทั้งรวมน้ำทั้งในก็น่าจะอยู่ประมาณ30กว่าโลครับ กว่าจะเสร็จถังหนึ่งนี่ก็มานั่งพักเหนื่อย 20-30 นาทีกว่าจะไปพ่นต่อได้อีกเหนื่อยมาก นี่เป็นเหตุผลที่เราหาโดรนก็ดูใน Facebook ดูในโซเชียลครับที่เห็นภาคกลางเขาทำก็เลยสนใจ มีการติดต่อไปหลายเจ้าครับหลายบริษัท ก็เอาเบอร์โทรตาม Facebook ตามโซเชียลโทรไปเขาก็ไม่ติดต่อกลับเหมือนกับเราพูดเล่นไม่ซื้อจริงอย่างนี้ครับโทรไป Aonic โทรไปอย่างเย็นเนี่ยพรุ่งนี้เอามาให้ดูเลยไม่ให้มาเลือกเลยครับก็โทรปรึกษาเขาว่าจะเอา30 ลิตรเขาก็เอามาให้ดูทั้ง17 ลิตร20 ลิตรแล้วก็30 ลิตรเอามาให้ดูแล้วก็แนะนำว่าไอ้20 ลิตรเนี่ยคือเราไปคนเดียวได้แต่ถ้า17 ลิตรก็จะได้พ่นได้แต่ยาพ่นปุ๋ยไม่ได้ก็เลยเลือกเอา20 ลิตรเพราะไปคนเดียวได้การรับจ้างแต่รับจ้างไม่เกิน10 กิโลหรือ15 กิโลมันก็อยู่ระหว่างใกล้ๆข้างๆนาเราแหละครับเพราะว่าเขาเห็นเราใช้เขาก็มาว่าจ้างนะครับก็ไปให้เขาคิดราคาต่อไร่ไร่ละ100ครับทั้งพ่นทั้งหว่านปุ๋ยครับ การบริการของโดรนเกษตร Aonic ของสาขาขอนแก่นนะครับ บริการรวดเร็วทันใจมีปัญหาแก้ไขได้ทันท่วงทีเลยสนใจลูกค้าดีครับ พอลืมโปรแกรมนี้ก็โทรสามารถแก้ไขได้ถ้าเรามีปัญหาเราก็ลืมบ้างนะครับเปลี่ยนถังใหม่ๆลืมหมดมีวิดีโอคอลคุยกันนะครับพอมีปัญหาเขาก็จะให้เปิดกล้องส่องที่รีโมท การดูแลข้าวในความคิดของผมก็คือหว่านเสร็จเราก็ออกไปดูตอนเช้า ดูการเจริญเติบโตของข้าว ไปดูว่ามีหนอนมีเพลี้ยหรือมีเชื้อราไหมถ้ามีแล้วก็พ่นยาครับพ่นยาแล้วดูว่าได้ผลไหมถ้าอย่างเป็นเชื้อราใบแห้งเนี่ยมันจะหยุดไหม ครับแล้วก็เช้ามาก็ไปดูว่ามันจะยังมีเพลี้ยมีหนอนจะร่วงตายไหมอย่างที่เขาโฆษณาไหมครับ ตอนทำนาของตัวเองมันมี13ไร่ครับที่ให้เขาเช่านะครับทำของตัวเอง13ไร่ แล้วของญาติลูกพี่ลูกน้องกันเนี่ยเขารับราชการครูพ่อเสียแล้วเขาก็เลยไม่มีคนทำเราก็เลยทำแทนที่ว่าเราจะเปลี่ยนจากข้าวไปหาอย่างอื่นเราก็ดูโซเชียลนี่แหละครับ พอดีไปเจอที่อำเภอชื่นชมเขาปลูกกะหล่ำ10 ไร่เขาได้800,000ศึกษาดูว่ามันปลูกได้หน้าเดียวคือช่วงปลายปีมันจะชอบหนาวโดรนเกษตรนะครับก็แบ่งเบาภาระของเราเยอะจากที่เราใช้เวลานานแล้วก็เหนื่อย ก็เราก็เสร็จไวแล้วก็ได้ผลดีเปรียบเทียบกันระหว่างถังพ่นถังหว่านกับโดรนโดรนนี่มันไม่เหนื่อยเท่าถังพ่นถังหว่านนะครับถังพ่นถังหว่านมันเหนื่อยมากเหนื่อยจนไม่ไหวอะทั้งล้มทั้งอะไรในนาแล้วก็เหยียบข้าวทำให้ข้าวเสียอีกก็อย่างนี้มันประหยัดเวลาดีต่อสุขภาพเราด้วย ก็อยากจะแนะนำนะครับ Aonic บริการดีใช้ดีครับ